ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor วันนี้เราจะมาโชว์ skill หอกทั้งหมดที่ผมมีแล้วกันนะ เนื่องจากมันไม่มีอีเวนต์อะไรให้ผมทำเลยครับตอนนี้ โอเค วันนี้เราจะมาคุยกับน้องหมูแถวๆนี้ นี่กระสอบทราย วันนี้พวกหมูเราจะเป็นคู่ซ้อมให้เรานะครับ อย่าเรียกว่าคู่ซ้อมนะเรียกว่ากระสอบทรายให้เราแล้วกัน
เฮ้ย พวกมันเรียกเราว่ากระสอบทรายอะ เล่นมันเลยดีไหม จัดไป
โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหอกให้หมดเลย spear ขุง ไหนดูหอกดิหอกมีอยู่กี่ skill เนี่ย13 skill โอเค เราจะเอาให้ครบทุกท่าเลยแล้วกัน เรียงครับ เรียงจากบนลงล่าง อันนี้ท่าแทงโดนทุกตัว อันนี้ท่าแทงเหมือนกัน โดนทุกตัว
一緒に頑張ろう。
อันนี้ buff เพิ่ม attack 7% อันนี้เพิ่ม defense 12% อันนี้เพิ่ม defense 12% เช่นกัน อันนี้เพิ่ม attack 11% อันนี้เพิ่ม critical damage 15% 10 วิ อันนี้ลดเกราะศัตรู 3.4% โอเค เริ่มจาก buff ก่อนแล้วกันเริ่มจากท่าแรกแล้วกันจะได้ไม่งง ท่าที่ผมเซตเข้าไปคือท่านี้ครับ จิ้ม ออกคนเร็วใช้ได้ ไหนจิ้มใหม่ดิ จิ้ม โอเค ท่าต่อไป ท่านี้ ทิมเหมือนกันเป๊ะเลย แค่ว่าอันนี้มีธาตุเป็นธาตุลมนะ ที่น้องหมูบอกเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย กูไปผิดทำผิดอะไร โอเค ท่านี้ก็ออกเร็วใช้ได้ เพิ่ม attack ทำไมต้องหันหน้าตรงข้ามกับที่เรากดด้วยวะ เฮ้ยหันหน้าทางนี้ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวชูดาบไปฟาดใคร โอเค ต่อไป skill set ที่2ที่เราเซตไว้ โอเค นี่เพิ่ม defense ซาจิเพิ่ม attack อันนี้ท่าฟาดเพิ่ม critical ท่านี้ผมใช้บ่อยอยู่ ไอ้ท่าฟาดเพิ่ม critical เนี่ยฟชึบ ปืกเพิ่ม critical damage ข้างบนนะ โดนหลายตัวด้วยมั้งนี่โดน2ตัวเห็นไหม ต่อไปถ้าแทงรถเกาะ จิ้ม อันนี้มันจะแทงช้ากว่า2ท่าแรกที่ผมใช้ให้ดูนะมันจะง้างนิดนึง มันจะทำท่าง้างเล็กน้อย ง้างเล็กน้อย แล้วค่อยจิ้ม โอเคเดี๋ยวลองให้ดูอีกที เอาละมี player หนึ่ง มี player เข้ามาบอกมึงทำอะไรแถวนี้มารังแกหมูอะไรตรงนี้ คราวนี้เราจะทิ่มทีเดียว2ตัว จิ้มโอเค เราอย่าไปรังแกเด็กครับถอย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  โอเคต่อไป skill ต่อไป เรียงลงมาเลยครับฟ้าบ อธิบายก่อน skill ลิซาเบธ โจมตี3ฮิตทุกตัว แล้วก็มี buff ไฟด้วย 23% 10 วิ skill ของไขมันชื่อไข600 damage 680 damage โดนทุกตัวเหมือนกันแล้วก็เพิ่ม defense ให้ตัวเองอีก 14% ต่อไป ซิลิกาจัง โดนตัวเดียว2 hit stack ไฟได้3ครั้ง เวลาแทงติดปุ๊บเข้าตัวจะติดไฟแล้วบางที ต่อไป skill ของรีฟาจัง 740 damage 8 hit for all ก็คือโดนทุกตัว8ที แล้วก็เพิ่ม attack ด้วยมั้งตอนตีเสร็จ แต่ห้ามตัวเราห้ามโดนโจมตี ไม่ลืมเซตอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บ กดผิดเมนู เดี๋ยว skill สุดท้าย skill ของ ใครสักคนหนึ่งช่างมันรีโมทออกไป ซาจิ skill สุดท้าย จะได้ไม่งงครับเอาออกให้มันเคลียร์กันไป โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ skill ของอลิซาเบธจัง ฟัน ฟ้าบ โดนทุกตัวด้วยนะท่านี้ เอ๊ ไปฟันตัวอะไรดีวะ คนเยอะเหลือเกิน ท่านี้ค่อนข้างดีนะ มันออกเร็วอะ โดนทุกตัวด้วยนะ แต่ว่าศัตรูมันไม่ยืนเป็นกลุ่มให้เราอะ ฟันไม่โดนตัวนี้ได้ไหม ออกเร็วใช้ได้กูดาวไว ต่อไป skill ของใครกระโดดแทงแล้วงัด <laughs> โคตรช้า ไหนดูไปดูจังหวะโดด จิ้ม หอกปักดินด้วยนะ ปักดินแทงแรงจัด จึ๊บโดดทิ่ม ฟันแล้วต้องงัดขึ้นด้วย โอเค ต่อไป skill ของอาซิลิก้าจางโดนตัวเดียว ทิ่มทิ่มเสร็จแล้วระเบิดด้วยท่าไฟ จิ้ม โอ้ skill นี้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็แทงแล้วก็ ระเบิดไฟครับ จิ้ม 2 ฮิต ต่อไป skill ของริฟาจัง ฟัน 8 hit for all ก็คือประเทิบท่าขวาดลานนั่นเอง ไม่มีใครให้ขวาดลานนะแถวนี้ skill นี้ cooldown ค่อนข้างไวนะ แต่ข้อเสียก็คือร่ายยาวมาก ถ้าตัวหันกลับมาสวนนี่โดนแน่นอนนะท่านี้ ต่อไป นี่เลย skill ต่อไป ซาจิจัง จึ๊บท่าเดียวกันฮะ แต่เป็นสีแดง อันนี้เป็นไม่มีธาตุอะปกติ ท่าของริฟาเมื่อกี้จะมีธาตุครับธาตุเป็นธาตุแสง อันนี้โจมตีเป็นไร้ธาตุ จิ้ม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  โอเคเจโชเจโชเจโช โอเค แล้วก็จบกันรีวิวแต่เพียงเท่านี้ เรามาขอบคุณคุณหมูซะหน่อยครับ ขอบคุณครับคุณหมู ไหนวะ นี่ <laughs> ผิดด้าน โอเค โอเค ขอบคุณสำหรับผู้ซ้อมเราก่อน ไหนวะ เมื่อกี้นี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ไว้เจอกัน See you again next time.